โอ้ยเนี่ยนี่ผมคุยกับท่านอาจารย์เสือหมื่นอังสรแล้วครับ ปี 2023 เดือนมีนานะ อันนี้คืออะไรครับท่านอาจารย์ผ้าอะไรครับเนี่ย
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณอ้าวอาจารย์อ่ะ มา ไม่ผมจะหลับ ขอบคุณนะฮะ นี่ยังไม่ได้ลงอักขระ
ยังไม่เสร็จ
การลงอักขระเรียกรูปเรียกนามนี้
ต้องมีขั้นตอน
มีเลิกผานาทีไหม
ต้องมีการบวงสรวง ต้องมี บวงสรวงท่านด้วย
ต้องบอกกล่าวท่านอีก
ใช่
ผมอยู่ดีๆไปก๊อปปี้มาทำลง
ไม่ได้ไม่ได้ งั้นก็หา
มีอันเป็นไปแน่ต้องอาถรรพ์
งั้นไปพิมพ์ดีกว่าไหมจะเขียนทำไม พิมพ์ดีกว่า
อักขระที่ลงเป็นอะไรครับอาจารย์ เป็นของ
อักขระก็ เป็น
เขาพนมกูเลงของเรา
คำสรรเสริญของท่าน
คำสรรเสริญของท่าน
เช่นเวสสาพุทธะ
คาถาอาวุธของท่าน
อิติโสภควายามะราชาโนเนี่ย
ครับ
จตุมหาราชิกาแล้วก็เขียนเป็นอักขระเข้าไปท่านไป
คือย้ำว่าต้องมืออาชีพเท่านั้นที่ควรจะได้ ถ้ามือสมัครเล่นอย่าลงเลยดีกว่า อย่าทำดีกว่า มันอันตรายไหม
มันอักขระผิดเพี้ยนก็จบข่าวละ
มันไม่ได้ผลแถมจะต้องเวทต้องมนต์อีกเนาะ
ใช่
นี่ก็คือ
เพราะบางคนเขาไม่ชอบเป็น องค์ท่านเป็นชอบแบบผ้าไง
นี่ก็คือพกติดตามตัวไปเป็นยันบูชานะครับ ของอาจารย์เสือหมื่นอังสรครับ นี่คือปี 66 เนาะจะทำในปี 66 นี่แหละนะครับ มีนานี่แหละนะครับ โอเค
แล้วเริ่มทำ
ได้เลิกทำนะครับ